มาค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นมะขามเปียกตาเปรี้ยวค่ะ เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้น่าใช้มากเลยค่ะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ มีสองไซส์ให้เราเลือกด้วยค่ะ ขวดเล็กปริมาณ มิลลิลิตร นะคะ ส่วนขวดใหญ่อยู่ที่ปริมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำมะขามเข้มข้นจากเนื้อมะขามล้วนๆนะคะ ใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ แกงส้ม ต้มยำ น้ำจิ้มแจ่ว ผัดไทย หรือเมนูอื่นๆที่เพื่อนๆเลือกใช้นะคะ ตัวนี้เก็บรักษาให้พ้นความร้อน แสงแดด เปิดขวดแล้วควรเก็บเข้าตู้เย็นเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ใช้งานสะดวกสบายจริงๆค่ะ รสชาติดีด้วยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจพัดมีปักตะกร้าสินค้าไว้ให้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดสั่งซื้อสินค้า ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงกดถูกใจนะคะ คอมเมนต์มารสชาติเป็นยังไงนะคะ บันทึก กดแชร์ และกด repost ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ